อืม
แม่มันขอโทษ เพื่อนโทรมาขอโทษ
เออ
คือรู้สึกผิดอะ
ไม่ต้องคิดมากแม่ ก็กุม ไม่ต้องเครียด อืมอยากไม่ต้องไอ้นี่ละแม่คิดแม่ไงแม่ก็รัก แม่ไม่นั่นกวางหรอกรู้ป่ะแม่ยังคิดแต่ไม่อยากให้กวางกลุ้มใจอะนะ
อือหือ
ไม่ต้องคิดมากนะลูกก็หายกันอาทิตย์หน้ากวางมาก็เดี๋ยวไปทำธุระอะไรด้วยกัน
อือหือ อือหือ
เนี่ยเรื่องรถเรื่องฟันกวางอะไรทั้งหมดเลยนะ
อือหือได้ค่ะ
รู้ป่ะกวางหาเวลา
อือหือ
ไม่ต้องคิดมากเลยนะ
อือหือ
รู้ป่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ ก็เราคิดว่าเดี๋ยว ประมาณช่วงอาทิตย์หน้าเราว่าเราจะลองเข้าไปพบจิตแพทย์ดูเผื่อว่าแบบ อะไรอะไรจะดีขึ้นอะไรเงี้ยแบบพอ คนสองคนคุยกันไม่รู้เรื่อง มันก็อาจจะต้องมีคนที่สามในการที่แบบ ช่วยในการแบบสื่อสารกันให้เข้าใจอะไรเงี้ยให้มากขึ้น
Thousands of tears later.
นัวก่อเรื่องอะไรอีกแล้ว เมื่อกี้ทำอะไร โอ้โห จมูกเลอะอะไรเต็มเลยไหน มาดูนี่ ดู จมูก เรนัวชุดแม่เลอะหมดแล้ว ใครให้ทำแบบนี้ วันหลังแม่จะไม่ปล่อยให้ออกมาเล่นคนเดียวแล้วนะ ทำไมถึงทำแบบนี้ คือนางมาขุดดินตรงเนี้ย รู้สึกผิดบ้างปะเนี่ย ฮะ รู้สึกผิดบ้างไหม ดูหน้าสิ หน้าเลอะไปหมดแล้วเลนัว เดี๋ยวจับอาบน้ำเลยดีไหมเนี่ย เดี๋ยวแม่จับอาบน้ำเลยละกัน
หลังจากที่เกิดเรื่องดราม่าขึ้นนะคะ เมื่อเช้านี้ก็เราก็เคลียร์กับแม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือโทรไปขอโทษเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็หลังจากที่อาบน้ำแต่งตัวอะไรเสร็จแล้วก็รู้สึกว่า mood เรากลับมาปกติแล้วนะคะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนนะคะไป unboxing ของที่เราได้สั่งมาจากเว็บไซต์ AliExpress คือเป็นเว็บจีนนะคะ คือสั่งมาเยอะมากๆ ก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาแกะชิ้นต่อชิ้นให้ทุกคนดูเลยนะคะว่าเราสั่งอะไรมาบ้าง ก็จะมีเป็นของตั้งแต่ของใช้ส่วนตัวของ Home Deco หรือว่าเป็นChristmas Decoration นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะคะ แล้วก็ไปรับชมกันเลยค่ะ จากที่ทุกคนเห็นไปเมื่อกี้นะคะ ก็เราจะ unbox ทั้งหมดที่เอามากองอยู่ตรงหน้าตรงนี้เลย ก็อันนี้นะคะก็คือจะเป็นการช้อปปิ้งจากเว็บไซต์จีน AliExpress สินค้าทั้งหมดที่กวางได้เลือกซื้อมานั้นคือเป็นสินค้าที่เลือกซื้อด้วยตัวเองแล้วก็ไม่เคยได้เห็นสินค้าจริงมาก่อนเลยนะคะ ก็เลยทำให้วันนี้กวางจะเป็นคนมาพูฟนะคะว่าสินค้าจาก AliExpress คือตรงปกหรือไม่ตรงปกแล้วชิ้นไหนที่ตรงปกแล้วควรที่จะไปตามหรืออันไหนที่ไม่ตรงปกแล้วก็ไม่ควรที่จะไปซื้อนะคะ ก็วันนี้นะคะกวางก็จะมา approve ให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ งั้นเริ่มจากชิ้นแรกเลย อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นเตียงของเรนัวนะคะ เรนัวคือหมาของเราเอง ถ้าเกิดว่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ทราบว่าเรนัวคือใครหรือคืออะไร หมาน้อยผู้น่ารัก ว้าว คุยทุกคน ผ้ามันนิ่มมาก คือแบบ Oh my gosh อ๋อ ไม่ใช่ของเรนัว อันนี้คือเป็น Bean bags นะคะ คือเป็น Bean bag ไซส์ขนาดใหญ่สำหรับคน ก็คืออันเนี้ยเราตั้งใจที่จะซื้อมาเอาไว้นอนกับเรนัวนั่นเอง แต่ว่าตอนแรกเราเข้าใจผิดคิดว่ามันเป็นเตียงแบบ dog bed ของเรนัวเลย เพราะเราสั่ง dog bed มาด้วยอีกอันนึง แต่ว่าน่าจะยังมาไม่ถึงนะคะ อันนี้คือเป็นของคน ก็คือมันจะเป็น bean bags อันใหญ่ๆเลย เดี๋ยวเรารอ fill in ตัว beans ข้างในเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายรีวิวให้ดู แต่ว่าทุกคนผ้ามันนิ่มมากๆ อันนี้เราว่า approve แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ราคาไว้ให้ด้วยนะคะ สำหรับแต่ละชิ้น ก็ชิ้นต่อไปนะคะ ถุงนี้เลย โอ้โห ผ้าก็นิ่มมากๆเหมือนกัน คือส่วนตัวถามว่าใส่สบายไหม คือผ้ามันแบบ นิ่มมาก คือแบบความ cozy นี่คือแบบให้เต็มร้อยเลยนะคะ คือนิ่มมากแต่การแบบ ตัดเย็บอะเรารู้สึกว่าไซส์มัน off ไปนิดนึง คือเรารู้สึกว่าแขนเสื้อมันสั้นอะคือเราไม่รู้ว่าเป็นเพราะเราแขนยาวขายาวหรือเปล่า แขนเสื้อมันสั้นแล้วก็แบบข้อขาอะมันก็แบบเต๋ออะทุกคน หรือมันเป็นทรงแบบนี้ก็ไม่รู้อะ อันนี้เราซื้อมาในราคาประมาณ600เอง ถือว่าได้อยู่นะ อย่างต่อไป ผ้าปูที่นอนค่ะ ที่เราสั่งมาคือมันคือร้านเดียวกับร้านนี้แต่ว่าเหมือนเขาจะส่งแยกมา น่ารักมากเลยอ่ะ นี่คือเป็นแบบว่าผ้าปูที่นอนนะคะผ้าปูเตียง ถ้าพูดถึงเรื่องคุณภาพสำหรับอันนี้เราซื้อมาประมาณ1,000 กว่าบาทเราว่าคุ้มนะคุ้มค่าอยู่นะ สำหรับเราเรารู้สึกว่าโอเคอะใช้ได้ ไม่แย่เลยนะคะทุกคน แล้วเขาก็จะมีเป็นแบบ gift card ภาษาจีน มันมีบางอย่างที่เราสั่งไปในนี่ด้วย แก้ว <gasps> ใกล้ถึงคริสต์มาสแล้วทุกคนเตรียมตัว decorate กันหรือยังคะ ส่วนเรานี่เลยเตรียมตัวแล้วนะคะ ซื้อเป็นแบบเป็น ornaments นะคะ ที่เอาไว้ประดับต้นคริสต์มาส ก็คืออันนี้นะคะ เราก็เลือกเป็นสีขาวล้วน เพราะวันนี้นะคะ เราทำเป็นธีมแบบว่า pink and white ปึ๊บ อันนี้น่าจะเป็น champagne glass เราสั่งแก้วไปด้วย แก้ว สั่งมา2ใบ packing มาดีอยู่นะ เช็คก่อนว่าแก้วจริงหรือเปล่า เพราะว่าบางทีคิดอาจจะเป็นพลาสติก So pretty. And another one. ซื้อมา2ใบ ก็เดี๋ยวสำหรับลิงก์ของ Product ทั้งหมดนะคะ เราจะใส่ให้ตรง description box ด้านล่าง ถ้าสำหรับอันไหนที่เราบอกว่า approve ไปตามกันได้ ก็คือไปสามารถกดลิงก์แล้วก็ซื้อตามกันได้เลยนะคะสำหรับ 2 อันเนี้ยเราว่าคุ้มมากๆ ถ้าในเมืองไทยขายเราว่าน่าจะขายใบหนึ่งแบบหลายร้อยนะ อย่างเงี้ยน่าจะแบบ 500-600 เป็นไปได้ ต้องดูร้านดีๆด้วยนะคะ เราเป็นของเล็กๆบ้าง อันนี้เราแอบแกะไปแล้ว แต่ว่า ยังไม่ได้แกะออกมาดู เป็นสร้อยคอนะคะว่าถ้าเกิดว่าตั้งใจซื้อมาใส่เล่นๆ ครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ย คือมันโอเคมันคุ้มนะคะ แต่ถ้าเกิดจะแบบซื้อมาใส่ยาวเลยนานๆ อยากจะไปเก็บรักษาไว้อะไรอย่างเงี้ยสำหรับสร้อย AliExpress เนี่ยเราว่าไม่คุ้มลงทุนแบบซื้อดีๆไปเลย แล้วก็ ใส่ยาวๆไปเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่อะสร้อยของ Ali อะมันจะทำมาจากแบบน่าจะสแตนเลสชุบอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันจะค่อนข้างแบบส่วนตัวเราเองอะจะชอบแพ้สร้อยแบบนั้น แล้วก็คือใส่แล้วผื่นมันจะคันนะคะ อย่างต่อไป เป็นแบบกล่องบ้างแล้ว คือเป็นของตกแต่งบ้านนะคะทุกคน เป็นกระจก นี่เอาไว้ติดแบบ ผนังแบบนี้ อันนี้เราซื้อมาในราคาแบบถูกมาก เราเห็นอะอันเนี้ยเรา approve เลย approve คือทุกคนควรจะต้องไปซื้อตามใน AliExpress เพราะว่าอันเนี้ยเราเห็นอะร้านใน IG นะคะ ขายอันละประมาณเกือบ 2,000 แต่เราซื้อมาในราคา 600 เหมือนซื้อ1แถม1เลยอะ ซื้อ1แถม1ยังถูกกว่าอีกอะ ต่อไป คิดว่าน่าจะใช่นะ Merry Go Round คือเราเป็นคนแบบ ชอบของจุกจิกอะ พังปะเนี่ย สวยอ่ะ อันนี้คือส่วนตัวเราคือชอบนะคะ คือซื้อมาประดับบ้านเฉยๆ แต่ถามว่าคุ้มไหม อันนี้ซื้อมาในราคาประมาณค่อนข้างแพงนะ อันนี้เราเลยคิดว่าแล้วแต่คนชอบ ไม่ค่อยแนะนำมาก <laughs> คือส่วนตัวตอนแรกที่ซื้อก็ยังรู้สึกว่าแบบโอ้แอบแพงอ่ะ แต่แบบโอ้มันน่ารักอ่ะ <laughs> Next Oops แจกันเราสวยมากเลยอ่ะทุกคน แต่ตอนแรกเราไม่คิดว่ามันจะเล็กขนาดนี้เหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าก็ได้อยู่นะ แต่แจกันก็คือถือว่าราคาอยู่ในเลนจ์ที่ นี่มันเป็นแก้วนะคะ น่ารักอ่ะ ปึ๊บ รูปทรงแบบแปลกมากอันเนี้ย แต่คิดว่าน่าจะเป็นดอกไม้ปลอม แต่ว่าไม่ชัวร์ เดี๋ยวขอลองแกะดูเลย โอ้โอ้ ไม่ใช่ดอกไม้ปลอม แต่ว่าเป็นต้นคริสต์มาส ให้แล้วมันจะตั้งได้ยังไง แล้วมันหักด้วยเนี่ย เราได้ต้นไม้หัก แล้วแถมมันไม่มีที่ตั้งมาให้เราอีกอ่ะ อันนี้คือเราไม่ approve อย่างแรงเลยนะคะ อันนี้ซื้อมาในราคาน่าจะต้นละ500นะคะ ความสูง 90 เซนติเมตร แต่ว่าอันนี้เราก็ได้แจ้งทาง seller ไปแล้วนะคะว่าเนี่ยเราก็ถ่ายรูปไปให้เขาดู แล้วก็บอกเขาว่ามันไม่มี stand ตรงที่ตั้งด้วยอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่าเขาจะตอบเราว่าอะไร Next ต่อกันเลย คือแบบพอแกะมาเจอของที่แบบมันพังแล้วเรารู้สึก fail ยังไงก็ไม่รู้อะรู้สึกแบบเซ็งอะ คือนี่คือข้อเสียของการช้อปปิ้งจาก AliExpress นะคะ เพราะว่าบางร้านอ่ะมันก็ดี แต่บางร้านคือเขาก็อย่างแบบต้นคริสต์มาสเขา packing มาในแบบเนี้ยถุงแบบเนี้ยคือมันก็ควรจะต้องหักอยู่แล้วอ่ะ คืออย่างน้อยเขาควรที่จะใส่เป็นกล่องหรือเป็นอะไรมามากกว่านะคะ อ่ะ แล้วก็อันนี้นะคะก็เป็น ornament สำหรับคริสต์มาสอีกแล้ว ก็อย่างที่เราบอกว่าอันเนี้ยมันแค่หลากหลายในการเลือก ใน AliExpress แต่ถามว่าราคาถูกกว่าซื้อในห้างในบ้านเราไหมไม่นะคะ ต่อ นี่ อ๋อ ชุดออกกำลังกาย อันนี้เรากะว่าเราอยากจะใส่ไปตอนเล่นเซิร์ฟอะไรอย่างเงี้ย แขนยาว ถ้าเกิดพูดถึงแบบ gym clothes ว่าซื้อตามแบบช็อปหรือว่าอะไรแบบหมายถึงว่าที่เป็นมียี่ห้ออะไรอย่างงี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วพวก gym clothes อะมันจะขายแพงมาก AliExpress อะเราจะบอกว่าคุณภาพอะมันเหมือนกับแบบจากในช็อปเลย อันนี้คือเรา approve นะคะ Next เนี่ยก็คือซื้อเอามาไว้ตั้งบนโต๊ะทำงาน แกะจนเหนื่อยแล้วนะ นี่แกะ2ถุงพร้อมกันไปเลย What? อันนี้โดนสแกม คืออันนี้ใน รูปคือมันชิ้นใหญ่มากเลยนะคะทุกคน คือมันเป็นโม เอาไว้เป็นแม่พิมพ์ ตอนแรกเราเข้าใจว่ามันเป็นเอาไว้ทำแบบขนมนะเนี่ย แต่อันนี้มันเหมือนมันเป็นโมเอาไว้ทำไอ้นี่เลยอะซอย นี่เหมือนโดนหลอกเลยอะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปให้น้องเรา คือตอนนี้น้องเราก็คือทำจิวเวลรี่อยู่ คือ ให้หนูใส่หรือให้หมาใส่เนี่ย คือมันอันเล็กมากเลยอะ อันแค่เนี้ยดู last but not least Oh my god Nutcracker เป็น Christmas ornament อีกแล้วนะคะ สำหรับพวก Christmas ornament คือเราแบบ obsessed มากๆเลยอะ ถือว่างานโอเคเลยนะ แขวนไว้บนต้นคริสต์มาสก็ไม่แบดนะคะ approve แล้วก็สำหรับคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ประสบการณ์ของคนที่ซื้อของออนไลน์มาค่อนข้างเยอะ คือ หนึ่งเลยการที่เราจะซื้อของออนไลน์คือเราต้องไปอ่านรีวิวก่อนนะคะรีวิวของร้านเพราะว่าอย่างพวกแบบ merchandise app แบบนี้คือเขาจะมีการันตีให้ลูกค้าอย่างเช่น Shopee Lazada หรือ AliExpress ให้เราไปอ่านอันที่ได้คะแนนน้อยๆนะคะแล้วลองดูเหตุผลแล้วเอามาดีเบตกันว่ามันคุ้มค่ากับการที่เราจะซื้อของชิ้นนั้นหรือเปล่าแล้วก็ในทางที่ดีก็คือเลือกร้านที่เขาได้รับการคอมเมนต์ที่ค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันจะทำให้เรา เชื่อมั่นได้นะคะว่าเราจะได้รับของสิ่งนั้นจริงๆแล้วก็อย่างใน AliExpress หรือไม่ใน Shopee Lazada อย่างเงี้ยเวลาเรา ไปแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสินค้านั้นๆเขาจะมีให้เราแบบถ่ายรูปลงไปด้วยอะไรอย่างนี้นะคะก็ให้เราเข้าไปดูรูปสินค้าก่อนแล้วก็ตัดสินใจจากในรูปเพราะบางทีบางอย่างสินค้ามันดูออกจากในรูปได้เลยทันทีแล้วก็มัน obvious มากนะคะว่าเราจะควรสั่งหรือไม่ควรสั่งก็ทางนี้ทางนั้นนะคะการซื้อของออนไลน์ก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะคะก็ให้เพื่อนๆทุกคน ดีเบตให้ดีก่อนตัดสินใจให้ชัวร์แล้วก็คุยกับร้านค้าถ้าเป็นไปได้ก็คือให้ทักไปถามสอบถามเกี่ยวกับสินค้าก่อนแล้วก็ค่อยกดสั่งนะคะจะทำให้เราได้รับสินค้าที่ดีแล้วก็ไม่มา fail เหมือนต้นคริสต์มาสเราในวันนี้นะคะ เมื่อเช้ามีของมาส่ง หนึ่งกล่อง จาก Shopee เราจะ unbox เลย แปรงของเจ้าเลอนัวนั่นเอง นอนก็ได้อะ นี่แม่แปรงให้เอ้ยแปรงอย่างนี้ดีอะสบายไหมลูก คือตอนแรกนะคะเราซื้อแปรงแบบนี้มาให้ มันเป็นแปรงแบบ เหมือนสำหรับหมาขนยาวปะคือเรารู้สึกว่าพอแปรงเข้าไปแล้วอะเรอนัวมันขนสั้นมากใช่ปะคือมันแปรงเข้ามันไม่เข้าไปถึงขนข้างในอะแล้วมันเหมือนจะเจ็บๆด้วยอะเราก็เลยเปลี่ยนเป็นแปรงแบบขนๆอย่างเงี้ย ดีขึ้นไหม ดีขึ้นไหม เช้าอ่ะเราโผล่หน้าออกไปดูทางกระจกอีกทีนึงอ่ะกำลังทำท่าแบบขุดอะไรไม่รู้ใหญ่เลยพอเราออกไปนะไปขุดหลุมแบบตรงสนามหญ้าเป็นรูเบลเลอร์เลยอ่ะแล้วแบบโอ๊ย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 ลงมาแล้วเราก็เลยดุเข้ามาทำโทษฉี่ราดเลยอ่ะคือเรนัวเขาจะกลัวถุงอันนึงมากๆเลยคือเหมือนแบบถ้าสั่งอะไรแล้วแบบไม่ยอมทำตามใช่ไหมเราก็จะเอาถุงอันนั้นอะชี้แบบเรนัวกลัวไหมอะไรเงี้ยเขาจะกลัวมากแล้วก็จะแบบเชื่อฟังอะไรเงี้ยเมื่อเช้าเราก็เลยแบบ ทำโทษไปหนึ่งทีกลัวมากเลยนะคะแต่ว่าเรนัวเป็นหมาที่น่ารักอย่างหนึ่งคือต่อให้เขากลัวเขาจะชอบเข้ามาอ้อน คือเขาจะชอบแบบทำตัวขี้อ้อนอะทุกคน ขี้อ้อนหรือจะเล่นก็ไม่รู้เนาะไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่อง มีขน แล้วตอนเนี้ยคือละนัวเหมือนแบบเป็นโรคผิวหนังอะทุกคนคือเหมือนมันแบบมีเป็นผื่นจุดๆอะขึ้นมาตามผิวหนังเต็มเลยอะคือถ้าใครที่แบบว่าพอจะรู้วิธีทางแก้นะช่วยบอกเราในใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะเพราะว่าตอนเนี้ยคือเราอะตอนแรกเราเข้าใจว่าเพราะเราพาเรนัวไปทะเลแล้วตอนนั้นพาไปเล่นน้ำทะเลครั้งแรกอะไรเงี้ยเรนัวผิวหนังยังเด็กอยู่ก็อาจจะแพ้ได้แล้วตั้งแต่นั้นอะ พอกลับมาจากทะเลอ่ะก็ไม่เคยหายอีกเลยอ่ะแล้วคือขนอ่ะร่วงแบบเยอะมากทุกวันทุกวันเลยนะคะ คือเป็นหมาขนสั้นก็จริงแต่ขนร่วงเยอะมาก เฮ้ยผิดตา เห่าอะไร ไม่ตกใจหมดเลย อ๋อ ที่แม่ตกใจหมดเลย ไปได้แล้วไปได้แล้วเลยนัว
2 hours later.
วันนี้เล่นนัวมาทำรองเท้าเขาขาดอะ เดี๋ยวเขาติดกาวไปก่อน
อ๋อ เริ่มกินข้าวยัง
เรียบร้อย
แล้วเหลือเหล้าเลย ถ้าอย่างนี้
หิวมากที่เราอยากกินอะไร
วันนี้มีเรื่องเครียดก็ต้องกิน อันนี้ช่วยได้ที่รักหลับตา
หลับตาเหรอ
เออหลับตา
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเขาเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เร็วหลับตา ช่วยได้เชื่อเขาหลับตาอย่าลืมนะ
โอเคหลับตา อ่ะฮะ
ห้ามลืม
อ่ะฮะ
โอเคอันหนึ่งนะ หนึ่งสองสามลืมตาได้ เป็นไงช่วยได้ไหม
อยากกิน
ว้า
ว้าวที่รักรู้ใจเขามากเลยอ่ะ
ว ธรรมดาค่ะ
ที่รักรู้ได้ไงว่าเขาอยากทานอ่ะ
อะไรก็เขารู้สิ
ฮะ
ก็รู้เก่ง
เย้ ได้กินพิซซ่าเย้ ต้นคริสต์มาสมาถึงแล้วนะคะ อุ๊ย โอ้โห นี่ต้นเราสูง7 ฟุตเดี๋ยว7 ฟุตนี่เท่ากับกี่เมตรอะ
ใช่ 7 ฟุตน่าจะ
1 เมตรถึงไหม
6 ฟุต6 ฟุตจุดนี่ประมาณ2 เมตร2 เมตรค่ะ
อ๋อ 2 เมตร เดี๋ยวเราตั้งไว้ตรงไหนดีอะ ต้นคริสต์มาสก็มาถึงแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะตั้งต้นคริสต์มาสขึ้น แล้วก็พวก ornaments บางส่วนก็ยังอยู่ที่บ้านอีกหลังนึงอยู่เลย ก็เลยจะแต่งได้แค่บางส่วนสำหรับวันนี้นะคะ เหนื่อย เมื่อกี้เอาต้นออกมาจาก กล่องยังเหนื่อยเลย ทำแบบให้มันกลางๆออก คือต้นคริสต์มาสเราดูแอบป่วยนิดนึงอะแต่แบบพอมันกลางๆออกอะมันก็จะ ปีที่แล้วก็ถือว่าโอเคนะ ปีที่แล้วเขาว่าสวยอยู่นะ
อืม
แล้วที่เรารู้ป่ะคือเขาอะสั่งต้นคริสต์มาสอันนี้มา
อืม
แล้วมันหักใช่ป่ะ
อืม
แล้วคือเขาอะก็แบบบอกทักไปบอกร้านอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบมันหักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ stand ก็ไม่มีมาให้ไอตัวตั้งอะ แล้วเขาก็แบบ it's almost Christmas can you do anything อะไรเงี้ย can you send me a new one อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเขาก็เลยบอกว่าเขาก็เลยแนะนำว่าลูกค้าคนก่อนอะก็คือหักเหมือนกันแล้วก็ <laughs> เขาเลยบอกว่าแนะนำว่าให้เอาหา stick อะ อะไรสักอย่างไม้อะไรเงี้ยมาติดไว้แล้วก็อันเนี้ยก็ให้เอาเทปพันไปก่อนมีการมาแนะนำด้วยนะแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาส่งอันใหม่มาให้แต่เขาบอกว่าไม่น่าทันคริสต์มาส
อืม
คือสั่งมาจาก AliExpress อะคือมันใช้เวลาส่งแบบ2
เออ
อาทิตย์อะ
เออเข้าใจ
แต่จัดต้นคริสต์มาสมันก็ต้องใช้ความคิดเหมือนกันนะเบบี เนาะมันก็ต้องวางให้มันแบบกระจายกระจายอะ
เออเดี๋ยววันนั้นเดี๋ยวก็จัดอีกหลายรอบ
ทุกคน ตัว Nutcracker แล้ววันที่2ก็สิ้นสุดไป อย่างราบรื่นนะคะ จากเมื่อเช้าที่เจอดราม่าไปตอนเย็นก็มีความสุขก็ได้ทานพิซซ่าไปแล้วก็ได้จัดต้นคริสต์มาสเป็นแบบ white and pink คือตามธีมที่เราคิดไว้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็สิ้นสุดลงไปแค่นี้ก็พรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะคะพรุ่งนี้เรามี plan ว่าเราจะออกไปซื้อสีแล้วก็ชั้นวางที่เราเพิ่งซื้อมามือสองเราก็จะทำการทำความสะอาดแล้วก็ทาสีใหม่แล้วก็ประกอบนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาทุกคนไป vlogging shopping สี paint กันก็เจอกันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย พอมีต้นคริสต์มาสแล้วแบบ อะไรอะไรก็ดีขึ้นใช่ไหมคะทุกคน